บทสาธยายธรรม เรื่อง พระอัครสาวก บรรลุโสดาบัน ก็สวัสดีเช้าวันสงกรานต์เนาะวันนี้เป็นวันสงกรานต์ขึ้นปีใหม่ไทย วันนี้มี สารธรรมมาแสดงเรื่อง พระ อัครสาวก พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ บรรลุเป็นพระโสดาบันกันให้ฟัง ในสมัยหนึ่ง เมื่อยังเป็น ปริพาชก พระสารีบุตรมีชื่อเดิมว่าอุปติสสะ พระโมคคัลลานะมีชื่อเดิมว่า โกลิตะ ทั้งสองนั้นเป็นสหาย เป็นสหชาติร่วมกันมา นับอสงไขย ในวันหนึ่ง ท่านอุปติสสะนั้น ได้ เที่ยวไปดูการแสดงฟ้อนรำขับร้องตามวิสัยแห่งปุถุชนนั้น นิพพิทาญาณได้เกิดแก่ท่านขึ้นอย่างนี้ว่า อันว่า คนที่ร้องอยู่บนเวทีนั้น อีกไม่เกินร้อยปี คนร้องนั้นก็จะต้องตายลง คนที่ฟ้อนรำ อีกไม่เกินหนึ่งร้อยปีก็จะต้องตายลง ส่วนผู้ที่เข้าไปชมการแสดงนั้นรวมทั้งตัวท่านเองที่นั่งชมอยู่นั้น อีกไม่นานไม่เกินร้อยปีก็จะต้องตายกันหมด ทุกผู้ทุกคนล้วนต้องเดินไปสู่ความตายกันทั้งหมด นี้เป็นความเกิดนิพพิทาญาณที่ท่านได้เกิดด้วยสภาวะจิตสภาวะธรรมของท่านเอง แล้วก็ คำกล่าวนี้เป็นคำที่ถูกจริตกับเรามากที่สุด เพราะว่าความเป็นมือกีตาร์ ขึ้นไปเล่น ดนตรี อีกหน่อยไม่นานเราก็คงจะต้องตาย อีกหน่อยมือเบสมือกีตาร์มือกลอง นักร้องก็ต้องตายเหมือนกัน อีกหน่อยคนที่มายืนอยู่หน้าเวทีที่มาเต้นรำขับร้องที่มาฟ้อนรำอยู่นั้น ฝุ่นตลบนั้นก็ต้องตายเหมือนกัน นี่ก็เป็นสัจธรรมที่เราเห็นตามนั้น ด้วยนิพพิทาญาณความเบื่อหน่าย ก็เกิดขึ้นในเราเช่นเดียวกันลักษณะนี้นะถูกจริตกันมาก ครั้นเมื่อท่าน อุปติสสะปริพาชกนั้น เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้วจึงคิดเดินทางแสวงหาโมกขธรรม ก็จึงได้เข้าไป ฝากตัวในสำนักของสัญชัยปริพาชกพร้อมด้วยท่าน โกริตะ ดังนั้นเมื่อสองสหายนี้เข้าไปเป็นศิษย์ในสำนัก ของท่านสัญชัยปริพาชกนั้น ลาภสักการะ ชื่อเสียงก็บังเกิดมีมากมายแก่สำนักของท่านนั้น เหมือนหนึ่งว่าวัดใดวัดหนึ่ง ที่มีคนดัง มีคนมีชื่อเสียงบุตรมหาเศรษฐีผู้มี ทรัพย์มากเข้าไปบวชในวัดไหนวัดนั้นก็จะมีชื่อเสียงมีคนดังเข้าไปบวช มีนักร้องมี คนดังเข้าไป ลาภสักการะก็ย่อมเกิดมีตามขึ้นมาในวัดนั้นๆครั้นเมื่อท่านอุปติสสะโกริตะนั้น เข้าไปศึกษาธรรมแล้ว จบ ความรู้ในสำนักนั้นก็เห็นว่าไม่เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น เพื่อโมกขธรรมที่แสวงหา จึงได้ทำปฏิญญาไว้ร่วมกันอย่างนี้ว่า ถ้าหากว่าใครผู้ใดผู้หนึ่งได้พบเห็น สัจธรรมก็จงกลับมาบอกแก่กันให้รู้ตามธรรมนั้นด้วย วันหนึ่ง ท่านอุปติสสะนั้น ได้ไปเดินเที่ยวในเมือง ก็ได้เห็นพระอัสสชิ ได้เดินบิณฑบาต ด้วยอากัปกิริยาผิวพรรณ อินทรีย์ของท่านผ่องใสนัก จึงเกิดความศรัทธาในท่านนั้น จึงได้เดินติดตามไป ครั้นเมื่อพระอัสสชิได้รับบิณฑบาตเพียงพอแก่การฉันแล้วท่านจึงได้ปลีกวิเวกออกไป ในที่หลีกเร้นนั้น เพื่อกระทำภารกิจ ครั้งนั้นท่านอุปติสสะที่ติดตามไปจึงได้ปูลาด อาสนะถวายแก่ท่าน พระอัสสชินั้น ครั้นเมื่อพระอัสสชิเถระ ได้ กระทำภัตรกิจก็คือฉันอาหารเสร็จ ท่านอุปติสสะนั้นจึงได้เทน้ำจากเหยือกคอนโทนั้น ถวายแด่ท่านพระอัสสชิ หลังจากที่เสร็จภารกิจแล้ว จึงได้เวลาอันเหมาะอันควรที่จะถามธรรม ก็คือติดตามไปแล้วก็รอเวลาให้ท่านฉันเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่จะ ถามธรรม จึงได้ถามอย่างนี้ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านบวชอุทิศใคร ธรรมอันใด ที่ เป็นที่สัปปายะของท่าน ครูอาจารย์ของท่านปกติกล่าวธรรมว่าอย่างไร ท่านพระอัสสชินั้นได้กล่าวอย่างนี้ว่า ดูก่อนอุบาสก เราเป็นผู้บวชใหม่ในธรรมวินัยนี้ในศาสนานี้ ไม่อาจกล่าวธรรมโดยลึกซึ้งได้ กล่าวได้แต่เพียงธรรมโดยย่อ ครั้งนั้นท่านอุปติสสะจึงได้กล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ กล่าวธรรมแต่เพียงโดยย่อก็เพียงพอแล้ว ท่านพระอัสสชิจึงได้กล่าวอย่างนี้ว่า ดูก่อนอุบาสก ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ปกติ พระศาสดาของเรากล่าวอย่างนี้ ธรรมใดเกิดแต่เหตุ จงดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ประโยคสั้นๆแค่นี้หลังจากที่ท่านอุปติสสะ ได้ฟังก็เกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันในขณะนั้นด้วยการฟังธรรมประโยคนี้ ในสภาวะจิตที่บรรลุธรรมของท่านนั้นสามารถขยาย ประโยคแค่สั้นๆนี้ เป็น หนึ่งพัน นับได้หนึ่งพันนัยยะ ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระ ศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น นี้เป็นข้อธรรมที่ท่านสามารถจะขยายได้ หนึ่งพันนัยยะนะโดยที่ฟังแค่นี้ก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเลย หลังจากได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วท่านก็มีความปิติอิ่มเอิบปลื้มใจในพระธรรมคำสอนนี้เป็นอย่างมาก จึงกล่าวกับท่านพระอัสสชิอย่างนี้ว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ บัดนี้ ศาสดาของพวกเรา ประทับอยู่ที่ไหนหรือ ก็ถามนะว่าพระศาสดาของพวกเรานะเรียกว่าพระศาสดาของพวกเรา ประทับอยู่ที่ไหนหรือ พระอัสสชิจึงได้ตอบว่าท่านพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ประทับอยู่ที่ วัด พระเชตวัน ครั้นเมื่อได้ซักถามไล่เลียง ถึงที่มาของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จึงได้ กราบพระอัสสชิสามครั้ง แล้วก็เวียนประทักษิณสามรอบเป็นการ บูชาพระอัสสชิเถระนั้นเป็น ครูบาอาจารย์ในครั้งแรกนั้น หลังจากนั้นจึงได้กล่าวว่าขอท่านผู้เจริญกลับไปเฝ้าพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเถิด กระผมมีธุระจะต้องกลับไปเปลื้อง ปฏิญญากับ สหายก่อนแล้วจะติดตามไป อย่างนี้นะหลังจากที่ ส่งท่านพระอาจารย์เข้าไปเข้าพระพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วท่านก็ กลับไป ยังบ้านของ ท่าน โกริตะ สหายของท่านนั้น เมื่อเดินทางไปถึง บ้านของท่านโกริตะ ท่านโกริตะนั้นมองเห็นพระเอ่อมองเห็นท่านอุปติสสะเดินมาแต่ไกล ก็เห็นว่าวันนี้ท่านอุปติสสะนี่ อินทรีย์ผ่องใสนัก สีหน้าและแววตาผิวพรรณท่านวันนี้ดูส่องดูผ่องใส ดูอิ่มเอิบมีอินทรีย์ที่ผ่องใสน่าสงสัยว่าท่านคงจะได้บรรลุธรรมเห็นธรรมอะไรมาแล้วแน่ๆเลยวันนี้ดูส่องผ่องใสนัก ก็จึงถามว่าท่านอุปติสสะวันนี้อินทรีย์ห้าของท่านดูผ่องใสนัก ชาลอยว่าท่านคงจะได้พบเห็นธรรมอันประเสริฐเสียแล้วกระมัง ในครั้งนั้นท่าน อุปติสสะจึงได้กล่าวว่าเราได้พบเห็นธรรมอันประเสริฐแล้วจากพระศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา อันมีนามว่าพระ สมณะโคดม สัมมาสัมพุทธเจ้า ออกบวชแล้วแต่ ศากยบุตร บัดนี้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว พระองค์เสด็จประทับอยู่ที่วัดพระเชตวัน ในครั้งนั้นท่าน โกริตะจึงได้ถามเนื้อความแห่งธรรมนั้นว่าพระศาสดาของพวกเรา มีปกติสอนอย่างไรหรือ ท่าน อุปติสสะจึงได้กล่าวว่าพระศาสดาของพวกเรามีปกติกล่าวอย่างนี้ว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ครั้งนั้นเมื่อ ท่าน โกริตะได้ฟังประโยคนี้ก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันขึ้นมาในขณะนั้น ก็ฟังประโยคสั้นๆแค่ประโยคนี้นะเขาบรรลุเป็นพระโสดาบันกันได้เลย หลังจากนั้น จึงได้เตรียมตัวพากัน ที่จะไปเข้าเฝ้าพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านะท่าน อุปติสสะท่านโกริตะก็เตรียมที่จะไปเข้าเฝ้าพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวัน ในขณะนั้นท่าน อุปติสสะ ก็ได้ บอกกับท่านโกริตะว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปลา ไปไปลาพระไปลาอาจารย์ก่อนนะอาจารย์สัญชัยปริพาชก ไปบอกอาจารย์บอกข่าวดีนี้แก่อาจารย์ก่อนจะได้ชวนอาจารย์ไปด้วย เมื่อไปถึงสำนักท่าน สัญชัย ก็ไปกล่าวว่าพระพุทธเจ้า อุบัติขึ้นบนโลกนี้แล้วนะท่านอาจารย์ ต่อไปคนจะไปนับถือ พระพุทธเจ้ากันหมด ท่าน ไปเถอะ ที่สำนักนี้ไม่มีสารธรรมอะไรที่เป็นเนื้อหาเป็นแก่นสารแล้วไปกันเถอะ ในครั้งนั้นท่านสัญชัยก็ปฏิเสธ ท่านก็บอกว่าท่านไม่ไปเนาะท่านเป็น ผู้ที่มีลาภสักการะมากอยู่แล้วท่านจะไปทำไม เป็นอาจารย์อยู่ดีๆจะไปเป็นลูกศิษย์ได้ยังไง ท่านไม่อาจสามารถที่จะไปเป็นโอ่งใส่น้ำให้ใครได้อีก ท่าน อุปติสสะ ก็ได้กล่าวว่าอาจารย์ คนที่มีปัญญาไปนับถือพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากันหมดแล้วไปเถอะ อาจารย์สัญชัยปริพาชกจึงได้กล่าวว่าไปเถิดพวกมีปัญญา พวกมีปัญญาเนี่ยไปนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด ให้คนโง่เนี่ยมาอยู่กับเรา ก็กล่าวอย่างนี้เนาะเป็นการ ยืนยันว่าไม่ไปนะไม่อาจไปเป็นโอ่งล้างน้ำให้ใครโอ่งใส่น้ำให้ใครได้อีกแล้วเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ จะให้ไปเป็นลูกศิษย์ได้ยังไง ครั้งนั้น โกริตะและอุปติสสะพร้อมด้วย หมู่สหาย ห้าร้อย จึงได้เดินทางออกจากสำนักท่านสัญชัยปริพาชก ครั้นพอคล้อยหลัง สัญชัยปริพาชกด้วยความอาลัยใน ในรูปของศิษย์ นะศิษย์ที่มองเห็นลูกศิษย์กำลังจากไปเนี่ยเกิดความอาลัยในรูปนั้นของลูกศิษย์กำลังเดินจากไป เสียใจมากก็กระอักเลือด เวลานั้นลูกศิษย์ที่อยู่ข้างหลัง เห็นอาจารย์กระอักเลือดก็เกิดความสงสาร ทิ้ง ท่านอุปติสสะและโกริตะแล้วก็หมู่เพื่อนคนอื่น กลับไปหาอาจารย์สัญชัย สองร้อยห้าสิบ ก็แบ่งครึ่งกลับไปหาอาจารย์เหมือนเดิมเนาะอีกครึ่งหนึ่งก็ตาม ตามท่านทั้งสองไป เพื่อที่จะไปเฝ้าพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่วัดพระเชตวันนั้น ครั้นเมื่อเดินไปถึงวัดพระเชตวัน พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จประทับ แสดงธรรมอยู่ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสอย่างนี้ว่า นั่นแน่ นั่นแน่ คู่อัครสาวกของเรา มาแล้ว อย่างนี้นะ <coughs> ขออภัยนะปิติเกิดนะเราเป็นคนที่มีปิติเกิดง่ายในขณะแสดงธรรม คู่อัครสาวกของเรา มาแล้ว เมื่อเข้ามาถึงท่านจึงได้ประทาน เอหิภิกขุอุปสัมปทาให้กับ ท่านอุปติสสะพร้อมทั้ง ให้นามว่าท่าน พระสารีบุตร อาศัยชื่อของแม่เนาะเป็นนางสารีพามณีเป็น สตรีผู้มีความงามแม่สารีพรามณีเนี่ย จึงได้ชื่อว่าสารีบุตร ส่วน ท่าน โกริตานั้นก็หลังจากที่ประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้วก็จึงได้ ให้ชื่อว่าโมคคัลลานะด้วยความเป็นตระกูลแห่งนางโมคคัลลีนั้น นี่เป็นคู่อัครสาวกที่ ได้ เป็นพระโสดาบันแล้วจึงได้เข้ามาถือบวชในเบื้องต้นนั้น หลังจากที่ได้บวชแล้ว เจ็ดวัน ท่านพระโมคคัลลา พระโมคคัลลานะนี่ไป ปลีกวิเวกเนาะเจริญ กรรมฐาน เจ็ดวัน ก็จึงได้บรรลุเป็นพระ อรหันต์ ภายหลังท่านพระโมคคัลลานะได้กล่าวแสดงให้ฟังอย่างนี้ว่าหลังจากที่ท่านได้บวชแล้ว ก็ไปเจริญ ธาตุกรรมฐาน ปลีกวิเวกเจริญธาตุกรรมฐาน ในขณะที่เจริญปฐมฌานพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จมา สอนในเรื่องของปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน ก็คือพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เสด็จ แสดงฤทธิ์มา สอนทุกขณะนะทุกขณะจนบรรลุ ฌานชั้นสูงพร้อมด้วยฤทธิ์เป็นอันมากนั้นพระ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์เสด็จมาสอนทุกระยะจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ภายในเจ็ดวันนั้น ส่วนพระอัครสาวกสารีบุตรนั้น บรรลุเป็นพระอรหันต์หลังจากที่ได้บวชแล้วสิบห้าวันในขณะที่ถวายงานพัดอยู่ ก็ได้ฟัง พระธรรมคำสอนก็จึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นการบรรลุธรรมเนี่ยบรรลุได้ด้วยการฟังธรรม บรรลุได้ด้วยการบำเพ็ญเพียร ภาวนาด้วยธาตุกรรมฐานอย่างที่ท่านพระโมคคัลลานะได้ ได้ปฏิบัติก็บรรลุธรรมได้ ฟังธรรมได้ก็บรรลุธรรมได้ เจริญความเพียรก็บรรลุธรรมได้ หรือว่าแสดงธรรมอยู่ผู้แสดง ผู้แสดงธรรมก็อาจสามารถที่จะบรรลุธรรมได้ ข้อนี้เป็นการ สาธยายเนาะถึงความบรรลุธรรมของ พระอัครสาวกทั้งสองจากประโยคธรรมสั้นๆก็คือ ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดา ตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ด้วยปัญญาของพระอัครสาวกเนี่ยในขณะที่เป็นปริพาชกได้ฟังเนี่ย บรรลุเป็นพระโสดาบันสามารถขยายเป็นนัยยะได้นับพันใน ส่วนเราพวกพวกเราผู้ฟังทั้งหลายเนาะเพื่อนมิตรสหายท่าน มีความคิดเห็นอย่างไรว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุหมายความว่าอย่างไร ในความคิดเห็นของท่าน ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นคำว่าธรรมใดก็คือ สังขารทั้งหลาย อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาร สังขารเกิดได้นี่เพราะว่ามีอวิชชาเป็นปัจจัยอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร นับเป็นสิ่งที่ เอื้ออิง อาศัยกันอยู่ สังขารเกิดได้เพราะมีอวิชชา อวิชชาเป็นปัจจัยก็เป็นเหตุให้มีสังขาร ยกเข้าไปในปฏิจจสมุปบาท ท่านจะเห็นว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุนั้นก็คือเนื้อแห่ง ปฏิจจสมุปบาทนั้น ธรรมใดเกิดแต่เหตุ ยกเป็นขันธ์ห้า ก็ เดี๋ยวโอกาสหน้าดีกว่าเนาะ โอกาสหน้าจะมาอธิบายขยายความในส่วนของธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นเป็นปฏิจจสมุปบาท โอกาสหน้าเรามาพูดให้ฟังเนาะ วันนี้เอาแค่หัวข้อธรรมพอเป็นกระแสให้หายคิดถึงกัน ในหัวข้อที่พระอัครสาวก สารีบุตร พระโมคคัลลานะบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันกัน ฟังพอให้ มีศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นก็ยังดีเนาะ สาธุนะ สาธุขอให้พวกเรา มีความสุขกายสุขใจ มีความปลื้มปิติอิ่มเอิบ ใน บุญประเพณีของสงกรานต์ เป็น ประเพณีของ พวกเราเนาะ ประเพณีนี้เป็นรากเหง้าของพวกเรา เมื่อเรา คนที่มีปัญญานะ คนที่มีปัญญาเนี่ย เมื่อจะกินมะพร้าว เขาก็จะปอกเปลือก เลือกเอาแต่เนื้อแต่น้ำมากิน ส่วนอื่นส่วนเปลือกเขาก็จะทิ้ง กินแต่เนื้อแต่น้ำ เมื่อเราพบเห็นสัจธรรมอันประเสริฐนั้น เราก็มีความเป้าหมายเพื่อ พระอริยะพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์เพื่อนิพพาน เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาแต่เนื้อแต่น้ำ ส่วนที่เป็นเปลือก ส่วนที่เป็นใบ เป็นต้น เป็นราก เป็นกระพี้ ก็เป็นส่วนประกอบที่ทำให้ต้นมะพร้าวนั้นยืนหยัดแข็งแรง ดังนั้นเราไม่ต้องไปคอย จับผิดคอยไล่บี้ไล่เหยียดว่า ผู้คนทั้งหลาย โง่เขลา บางคนก็เป็นแค่ราก บางคนก็เป็นแค่เปลือก บางคนก็เป็นแค่กระพี้ บางกลุ่มบางเหล่าก็เป็นแค่ใบ บางกลุ่มบางเหล่าก็ เป็นแค่เปลือก เราก็ ไม่ต้องไปไล่เหยียดว่าเขาโง่เขลาเบาปัญญาเที่ยวไหว้เจ้าที่เที่ยวนับถืออย่างนู้นอย่างนี้ไหว้พระเครื่องสักยันต์อะไรก็แล้วแต่เรื่องของเขานั้นเขาเป็นแค่เปลือกแค่ใบแค่ราก ส่วนที่เรา ดูที่เราเถิดว่าเรามีปัญญามากพอไหมที่จะมองสิ่งนี้ว่าเป็นสิ่งที่ประกอบทำให้ต้นมะพร้าวนั้นมันแข็งแรง มันยืนหยัดต้านลมได้เพราะว่ามันมีส่วนประกอบเหล่านี้ประกอบอยู่ มันไม่มีใครที่อาจสามารถที่จะล้มได้โดยง่าย ส่วนเราผู้มีปัญญาแล้วก็ต้องมองว่ามันเป็นรากฐานของ การเป็น พุทธศาสนา เป็นรากฐานก็คือผู้คนมากมายหลากหลายเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้น เขามีสติปัญญาอยู่แค่นั้นเขามีปัญญาแค่เปลือกเขาก็เป็นแค่เปลือก เขามีปัญญาอยู่แค่ราก เขาก็เขาก็เป็นราก เขามีปัญญาอยู่แค่ ต้นแค่กระพี้เขาก็เป็นอยู่แค่ต้นกับกระพี้นั้น ส่วนเรา เป็นผู้ที่ มีปัญญาเห็นเนื้อมะพร้าวเห็นประโยชน์แล้ว ก็ไม่ต้องไปตำหนิ ติติง ส่วนต่างๆนั้นว่าด้อยค่า เขาเป็นของเขาอย่างนั้น ไม่จำเป็นจะต้องมายกมาเหยียดกันว่าคนนั้นโง่คนนั้นไปไหว้พระเครื่องคนนั้นไปสักยันต์คนนั้นไปรดน้ำมนต์นั่นเป็น ส่วนประกอบของเขาที่เขายังไม่เห็นแต่เราเห็นแล้วเราจำเป็นไหมที่จะต้องไป ไปไล่บี้ไปไล่เหยียบไปไล่ว่าอย่างนั้นไม่จำเป็นนะไม่ใช่ธุระที่เราจะต้องไปทำ เพราะฉะนั้นจงเล็งเห็นประโยชน์โดยเฉพาะของท่านเองเถิดว่า พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์นิพพานนี่แหละคือประโยชน์ที่เราเห็นคือเนื้อมะพร้าวนั่นเนี่ยที่เราเห็น เราไม่ต้องไปถามว่ามะพร้าวนี่มันมาจากไหนมาจากสวนใครใครคนปลูกต้นพันธุ์มาจากไหนปลูกเมื่อไหร่ ไม่ใช่ธุระ นี่เป็นคำอธิบายที่เรา ปรารถนาจะอธิบายให้หมู่เพื่อนได้ฟังเนาะไปบางสำนักแล้วก็ ไปถูกชักจูงให้เห็นผิดเสียเวลาไปกับเรื่องไม่เป็นสาระว่า พระ พระไตรปิฎกต้องเล่มนั้นต้องเล่มนี้ต้องยุคนั้นต้องยุคนี้ต้องสมัยนั้นสมัยนี้เล่มนั้นเล่มนี้ถึงจะถูกเล่มอื่นผิดนี่ไม่เสียไม่สมควรเสียเวลา หรือว่าศีลจะต้องมีเท่านั้นข้อเท่านี้ข้อถึงจะบรรลุธรรมได้ข้อนั้นถูกข้อนี้ผิดอันนู้นถูกอันนี้ผิด นั้นไม่ใช่ธุระ เสียเวลา คำภาวนาจะต้องเป็นคำนั้นคำนี้คำนู้นถูกคำนี้ผิดคำนั้น วางไว้ก่อนธรรมทั้งหลาย ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เหมือนเรือที่จะข้าม จากฟากหนึ่งไปฟากหนึ่งคนขับใส่เสื้อสีอะไรก็ช่างเขาเถอะ เรือเขาจะเป็น เป็นเรือเล็กเรือใหญ่หรือเรือลำไหนสีไหนสีไหน มันข้ามได้ก็ก็เอาลำนั้นแหละ อย่างนี้นะความเห็นที่เราเห็นนะ หรือว่า จะเดินทาง ข้ามไปเนี่ยเสื้อผ้าจะใส่สีไหนมันก็เรื่องของมันเถอะเสื้อผ้าเนี่ยให้เราข้ามไปได้ก็แล้วกัน เราไม่ไม่ได้ไปติดใจหรอกว่าจะต้องใส่รองเท้าคู่นั้นใส่เสื้อสีนั้นแล้วจะข้ามได้เสื้อสีนี้ข้ามไม่ได้เป็นเป็นคฤหัสถ์ก็ ก็ข้ามไม่ได้เป็นพระก็ข้ามไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้มีเรื่องเยอะแยะมากมายนั้นไม่ใช่ธุระ ก็นี่คือ สัจธรรมอย่างหนึ่งที่เราอยากจะบอกนะก็คือ ไม่ต้องไปยึดติด ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นมันเป็นอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นอนัตตาอย่าไปยึดมั่นถือมั่น เห็นว่า สิ่งที่เรานี้จริงสิ่งที่เรานี้จริงสิ่งอื่น เป็นของปลอม นะอย่ายึดอย่างนั้น เดินตาม ครูบาอาจารย์ที่ เป็นพระอริยะนั้นถูกต้องแล้ว ยึด ยึดไตรรัตนะ คือพระรัตนตรัยทั้งสามนั้นไว้เป็น เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเถิดถูกแล้ว ไหว้ไปตรงไหนก็ถูกพระอริยะทั้งนั้น โอเค อาจจะยาวไปนิดนึงนะขออภัย สาธุสาธุ